ต้องระเบิดนะคะ
เห็นทอดเก่งไหม
เอาอันนั้นละตี มันบือขึ้นละตี เขาก็โชว์แน่แหละเก่ง
เออเกงในสีเนื้อสวยๆเนาะ
มันอาจจะบ่เป็นกางเกงในก็ได้เด้ เป็นเนื้อสด
อ๋อเนื้อสดๆ สวัสดีครับ
ๆจ้าสวัสดีค่ะ อัน
มีคิวอะครับ
คิ้วแบบใด
ถ่าโดนนะครับใส่เวลาถ่าจะปี
โดนโย
รอดอะไร
มาจากคนนี่
มาผู้เดียวครับ มากับผม
เอา
นั่งซะก่อนนะคะ
อันนี้โต๊ะสามนะแม่
นั่งก่อน
นั่งก่อนนะคะนั่งนานๆนะคะ
ปูตำเหลาข้าวผัดกะเพราทะเล สามอย่าง
แล้วก็ใส่กล้องอีกนึงนะจ๊ะขอบคุณ
เบิดนะคะ
มาพร้อมกันอีกแล้ว
เอาสุกี้ทะเลอีกนึงนะจ๊ะ
เปิดทาง
สุกี้ทะเลอีกนึงจ้ะ
อันนี้กินนี่เนาะสุกี้อ่ะหรือใส่ถุง
กินนี่นี่จ้ะ เอากิน
กี้ทะเล
รอก่อนนะคะ
เราไปเรื่อยๆนะคะ
กี้ทะเลแล้วเมื่อกี้อะไรนะใส่กล่องนะลูกข้าว
ข้าวกะเพราทะเล
เลือกเลยครับลูกชิ้นเหรอพี่ เลือก
แม่เอาของกะเพราทะเลมาใส่พริกอีกจานหนึ่ง
รอไปเรื่อยๆนะคะ
หมดแล้ว
เป็นข้าวผัดทะเลนี่เป็นสามเนาะใส่กล่องหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมที่บอกว่าเมื่อกี้ไม่ใส่พริก
จ้ะอันนี้ก็ใส่พริกนึงแล้วก็ใส่พริกนึง
ก็เป็นสามแล้ว
จ้ะ
กล่องหนึ่ง
เป็นสามกับกล่อง
สองบวกหนึ่ง
จ้า มื้อนั้นเพิ่นมากินน้ำซุปสองถ้วยพุ่นเด้อ แซ่บหลาย
พริกหนึ่งใส่พริกหนึ่งเด้อนะทะเล
มาได้ใจสิถามมาอีกจ้า
เดี๋ยวถามเด้อถามเด้อแม่
ข้าสัตว์มันงง ไปเรื่อยๆนะจ้า เอากี้มึงเอามาส่งเลยกี้ อันนี้เบิดมาแล้วนะคะ
เบิดไป
เบิดนะจ๊ะ
แซ่บแต่ว่า
ยายผู้ใดเบิ่งร้านให้เจ้า ผู้ใดเบิ่งร้านให้ ฮะ
รูดลง
ตีรูดลงเลยแม่นบ่